วันนี้เรามาวัดพระพุทธแสงธรรมนะคะ
ช่วยคุยกันมา เดี๋ยวมาวัดนี้
<laughs> เออ ใช่ มันแดดส่อง เอาป้าถ่ายแล้วเหรอ เอาถ่ายคู่กับพี่ลุงหน่อย
มา บ่ได้เอาอัน
พุ่น มันอยู่ข้างหน้าแล้วพุ่น สะอาด ก็เนี่ยวิดีโอทั้งนั้นเนี่ยที่หนูถ่ายเนี่ย สวยนะ สะอาดสะอ้านเนาะ
วิดีโอ วันนี้วันที่ 30 นะครับ
ส่งท้ายปีเก่า
ตกลงถ่ายไหน
มันเหมือนมืดมืด
วันนี้มาไหว้พระนะครับที่วัด พระพุทธแสงธรรม ลพบุรี ครับ วัดสวยมากใหญ่โต ครับ เดี๋ยววันที่31ก็ลุยงานกันอีกครับส่งท้ายปีเก่า ที่ ช่วงเช้ารถแห่ งานบวชนะครับ ที่คลองสามวา ตอนเย็น มาเข้าดาวที่ วัดอรุณนะครับ ถนนคนเดินวัดอรุณ ที่31เดี๋ยววันนี้เข้าไปไหว้พระ
หลวงพ่อทำไมกระพริบอ่ะ หืม อ๋อ อ๋อโอเค
ไม่ได้จุดใช่ไหม
อ๋อ พี่พันธุ์ บริจาคนู่น
ธูปเทียน
ลงถ้ำนะคะ พี่พันธุ์ บรรยายด้วยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่วัดเชิงเขานะครับ พระธาตุเชิงเขานะครับตอนนี้ วัดพระธาตุเชิงเขาตอนนี้เรากำลังลงถ้ำอยู่นะครับ
ลงถ้ำลงถ้ำลงถ้ำ ค่อยลงค่อยๆลงแม่
อืม ทำไมเย็นมีอากาศหายใจแสดงว่ามีแอร์อยู่ข้างในนะเนี่ย
ลมไง
หืม
ลม
ลมทำช่องลมให้ลมค่ะ
ลม
อืมตอนที่เรามายังไม่มีเนาะแบบนี้เนาะ
ไม่ตอนที่เรามา
โอ้โห เย็นนั่นแหละคือถ้ำแบบหินย้อย
ตอนนั้นที่ไป
มองไม่เห็นนะ
มีหินย้อยอ่ะ
อืม
ยังกับเลยอ่ะ
อันนั้นของจริงนะ
หยอดตู้หน่อยเร็ว หยอดตู้หน่อย
แต่ว่าเราจับไม่ได้
โอเค
หลายตู้แล้ว ตู้ละ20ตู้ละ20หลายตู้แล้ววันนี้
ไม่เป็นไร สะสมทีละนิดทีละหน่อย ทางออกนะคะนี่ทางออก
โอ้ สวย สวยมาก
อืม
ไหนตากล้องไปไหน
น้ำตก หินย้อย ถ้ำเชิงเขา
เออเราไม่เคยมาโซนนี้เนาะ
เราไม่เคยมา
ใต้เนาะ
ตอนที่เรามายังไม่มีเนาะพี่ปานโอเคสวย
อันนี้ของปลอม อันนี้เขาทำขึ้นมาแต่นั่นคือของจริงมันโตขึ้นทุกวัน
อันนี้จำลอง
มันเป็นปะการังโตขึ้นทุกวัน ยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้นตลอด
โอ้ยมัน
นี่น่าจะเป็นโฟมเนี่ยนะ
ใช่นี่เป็นพวกไอ้ไฟเบอร์ ทำได้
สวยนะ
ใช่ไฟเบอร์
ไม่ใช่โฟมอ่ะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ถ้าเกิด
โฟมมันจะหักเนี่ยไฟเบอร์ เหมือนกับไอ้พวกกันชนรถไง
ไม่ร่วงไม่ร่วงใส่หัวหรอ ฮะ ไม่ร่วงใส่หัว
กันแผ่นดินบ่ไหว ดูทาง
เกาะหลังเกาะหลังไป
โอ้น้ำเหรอเนี่ย โอ้น้ำใสแจ๋วเลยเนาะ
สวย
น้ำใสแจ๋วเลย
ลงไปลอยไหม ลงไปว่ายน้ำไหม
ร่วมบูชาถวายสังฆทานขึ้นไหม
ขึ้นเลย
บันได
พี่นวลค่อยๆขึ้นนะระวังลื่น
เออตัวเอง
ระวังลื่นนะ
เพราะว่ามันเขาจะได้เกาะตัวเองขึ้นไง
ขึ้นไหวไหมเธอ
ขึ้นไหว
ขึ้นไปเอาก่อน
เอ้ยอย่ามัวแต่ถ่าย หงายท้องเลย
ถ่ายอยู่นี่
ถ่ายอยู่นะ
ถ่ายอยู่นะถ่าย
สี่คนนะ
อ่ะ
ทำนะ
ไป
ถอนมาเองนะ
โอ้เขาให้ถอดรองเท้า
เอาแล้วไม่ต้องเขียนถอด
นี่รองเท้าแม่อยู่
โอ้ถอดรองเท้าก่อน
ทำนะ
เป้เสื้อขาวอยู่ตรงกลางแม่
ทำลงถอดรองเท้าทันไหม
โอเค หนึ่งสอง
มืดจ้ะ
สาม หนึ่งสองสาม มืดไหมลูก
ยังไม่หรอกพอได้อยู่มีไฟช่วย
เงียบอยู่
ทำไมหมดกลางคืน
หน่อย
ไปแม่เข้าไป
แล้วมันนั่นเสร็จจะหักแล้วมันจะตาย
เหมือนคิดตั้นเลยอ่ะย้อยลงมาโอ้โหปะการังแท้ที่เราไปนะ
ก็ปะการังแท้เนี่ย อารมณ์
ครับเดี๋ยว
ถ้ำอ่ะ
เพราะว่ามันน้ำลงมันเลี้ยงยาวยาว
อยากจะได้บุญอย่าได้เจ็บนะทีนี้
เออ
ก็คือมันมีปะการังแท้
เจ็บหนัก
ไม่เรามาทำบุญเราต้องโชคดีส
ใช่ยาย อ๋อนี่ไงนี่ไงอันนี้กับน้อง
ิ
พญานาคอ่ะ
เออพญานาค
โอ้สวยจัง ขอโชคขอลาภหน่อยได้ไหม ขอทรัพย์สมบัติ
ขอทรัพย์สมบัติ
สวยจัง ยืม20หยอดให้หน่อย
จะนั่งตรงนี้นะพ่อนะ
ขอโชคขอลาภขอทรัพย์นาคราช
เจ้าระวัง
นี่ไง
นะจ๊ะ
ห้ามลง
ด้วยกันนี่แหละไป
อาเจ้ายืนตรงนี้
พาลูกหลาน
แม่ทำไมถ่ายตามไม่ได้ลูกไอ้หญิง
อ
แบงค์เลยอยู่แค่นี่เองแล้วยังเหลืออยู่อีกวัดหนึ่งนะ
ืม
ให้พอแล้ว เหลืออีกวัดหนึ่งเหลืออีกวัดหนึ่ง
สวย
แบงค์ย่อย เริ่มจะหมดแล้ว
มีของเรามี ของเรามีเยอะ
ชื่อเด็กกันเนี่ย
อืม
อ๋อขึ้นนี่เหรอ
อ้าว <laughs> โอ้โห
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรใช่ไหม
เออมีพัดลมไงที่จ่อเมื่อกี้
อ๋อ
เอาปากมันไปถึงไหนแล้วนะ
เดินนำโด่ง
ตาม
น้ำโด่งน้ำโด่งโอ้มีน้ำด้วย
น้ำใสดีเนาะ
อืม น้ำ มาจากเขาใช่ไหม
น้ำที่เขาตกปลาไหลมา
อื
ไม่ใช่เป็นน้ำ
ม
เออน้ำ
ไม่น่าจะ
ดึงขึ้นมาแหละ
อ๋อนี่ไงทางลงที่เราลงมาแล้วนี่
น้ำดึง
ก็ทำตรงนี้ได้
<laughs> เย็นเลยใช่ไหม
ก็เอาไปเปิดพัดลมไว้ จับ
อ๋อไม่น่าลมอยู่นี่เอง
เออ
อืม
ให้มีออกซิเจนไง
ปลา เนื้อร้อน เนี่ยมีสวิตช์ไฟอีก
ลงมา
มีเบรกเกอร์ด้วยเป็นหม้อไฟนะ
อ้าวไปทางไหนล่ะเนี่ย
นี่ทางนี้
ออกแล้วตอนนี้
ไม่ขอดูเฉยๆอ๋อทาง ไป
ทำไมมืดอะทีเนี้ย
ไม่มืดหรอกมา อ๋อทะลุได้ตรงนี้ทะลุได้
เดี๋ยวไป
แล้วทำไอ้นี่ไว้เรียบร้อยแล้วดิ ถ้าเกิดสมมติว่าเกิด ไฟดับหรืออะไรอ่ะ พูดถึงถ้าเกิดไฟดับหรืออะไรก็ทำทะลุไปหมดเลย
<laughs> แอบถ่ายเลย
มาแล้ว มาแล้ว
<laughs> หินตาหินยาย ผูกผ้าสามสีหินตาหินยาย อ๋อขอโชคขอลาภเอา ไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้
เก็บไม่เยอะขนาดนี้
ขอให้มีเงินนะ
สร้างเร็ว
มีเงินก็
เห็นว่าถ้ามาสร้างเร็ว ไป2 เดือนไปโอ้โห มาจากไหนเนี่ย
มันน้อยมันน้อย
ก็นี่ทางขึ้นไง
เราเข้า
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นมาใหม่แล้ว
ฮะ
อ๋อ
มายืนตรง
เราลง
หืม
อ๋อเราลงถ้ำแล้วเราขึ้นมา
เออเราลงถ้ำแล้วเราขึ้นมาที่เดิม ที่จริงเราต้องออกทางโน้นไม่ใช่บ่
ที่จริงเรา
นี่ไงเราลงไปนี่เราก็เดินไป
ไม่ใช่พูดถึงเมื่อกี้เราลงไปในถ้ำแล้วเราขึ้นมาทางโน้นแล้วก็กลับมาที่นี่
ที่เดิม
เราขึ้นมา
ถ่ายไหม
หืม
ถ่ายไหม หันหน้ามา ตอนแม่มารอบก่อนมันไอ้นี่หรือยัง
หืมไม่เคยไม่ได้ลงถ้ำนึงไม่มา มาแบบฉุกละหุกเนาะ มาไหว้แบบ ไม่มีเวลาไหว้เพราะว่าต้องมางานดนตรีไง
หลวงพ่อรวยวิหารหลวง
อ๋อนี่ไงหลวงพ่อรวย
อ๋อเราลงเหรอ
เมื่อกี้เราลงเมื่อกี้เราลงไม่ใช่นี่เรา
ไม่ วิหารหลวงพ่อรวย
วิหารหลวงพ่อรวยไปไหว้หลวงพ่อรวยก่อน
ตอนนั้นมายังไม่เสร็จตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จเลย ข้างในก็ยังไม่ทำมีแต่องค์พระอย่างเดียว
อืม
โอ้ ยังร้อนๆอยู่นะโอ้ หลวงพ่อ รวยใช่ไหม
หลวงพ่อรวย
ดังนะ
ค่ะหลวงพ่อรวยดัง
เราไม่คุ้นไงแต่ว่า
หลวงพ่อรวย
โอ้ยหลวงพ่อรวยดัง
ดังดังดังแต่ผมไม่ค่อยคุ้น
ที่มนต์แคนร้องน่ะ
จริงๆวัดท่านอยู่นี่ไงวัดท่าตะโกเนี่ยวัดตะโกอยู่
เย็น
นี่ อยู่อยุธยา
ตรงนี้เย็นนะ
มีคนไปนั่งก่อนนั่งพักก่อนนะโอ้
อืม
แต่รู้ว่าน้ำประปาลงมาดีนะ
โอ้
น้ำตกน้ำตก
อ๋อน้ำตกเขาก็
อะไร
น้ำประปา
ดูดขึ้นไปไง
น้ำตกกัน
เขาก็ดูดขึ้นไป อย่างนี้เขาดูนี่ว่านะ
ดูดนะแล้วเขาก็ปล่อย
ถ้าดูแล้วเขาก็ปล่อย
แต่น้ำเขื่อนอะไรยังไม่มี
มันเป็นปั๊ม
อ๋อ
น้ำดูดนั่นแหละ
เขาก็ดูดเนี่ยเขาเดินท่อขึ้นมาเนี่ยไง
จำลอง
มีทั้งไฟทั้ง
ใช่ใช่ใช่
ประปา แต่เขาก็ทำให้มันเป็นธรรมชาติก็เย็นไง
จำลอง
อืม
จำลอง
เพราะอยู่ท่านจังหวัดท่านด้วยโอ้เย็น หน้าน้ำหลังเขา
น้ำหลังเขา
คือฮวงจุ้ย
จะต่างกัน
<laughs> นี่เราไปวัดที่สาม วัดอะไร วัดพระพุทธฉายนะคะ ไหว้รอยพระพุทธบาทกันนะคะ
นะนี่ลิงพร้อม มีลิงด้วย
เพื่อนพี่อ่ะ
เพื่อนเธอเปล่า
เพื่อนของพี่
เดี๋ยวเอากล้วยให้มัน ลืมเอากล้วยมา
ต้องเดี๋ยวมันจะวิ่งมาตาม พี่
กล้วย มีกล้วย
มี
เดี๋ยวขากลับพามาลงให้
มีลิงด้วยเขาล่ามโซ่ไว้อ๋อไม่ได้ล่าม
ลิงป่า เออ
มีเพื่อนพี่พันธุ์ด้วยนะ ไปทางไหนที่นี่นู่น นึกว่าจะพาไปไหว้พระพุทธบาท
อยู่ข้างบนพุทธบาท
แสดงว่าอยู่ไกลมากสิ อยู่บนเขาเลย
อันนี้มาวัด
อืม
อืม